สามขั้นตอนในการโค้ชชิ่งเพื่อนออกจากทุกปัญหานะคะ ข้อแรกคือตั้งใจฟัง ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตามให้เราแบบฟังแบบตั้งใจเก็บทุกรายละเอียด และสองทำตัวเป็นกระจกค่ะ เอาสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องคิดไม่ต้องใส่ความคิดอะไรของตัวเอง แปลออกมาเป็นภาษาตัวเอง แล้วสะท้อนกลับไปให้เขาฟัง แล้วถามเขาด้วยคำถามที่สามคือ จริงดิ มันขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกเวลาเลยเหรอ พ่อแม่แกนี่คือแบบควบคุมแกทุกอย่างเลย ไม่เคยปล่อยให้แกได้มีชีวิตเป็นของตัวเองเลย จริงดิ ไม่เคยมีอะไรสักครั้งหนึ่งที่แกจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง จริงเด้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ชีวิตแกไม่มีอะไรดีเลยเหรอ มันฟังดูบัดซบมากเลยเนาะ ถามไปเรื่อยๆ สิ่งที่เขาพูดออกมา ถามกลับไป reflect ออกมา และสิ่งที่น่าสนใจคือเขาก็จะตอบกลับมาเองว่า ก็ไม่นะ จริงๆแล้วพ่อแม่เราก็เคยให้เรา จริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็ตัดสินใจเอง เออ จริงๆแล้วชีวิตเราก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ดีเหมือนกัน เขาจะออกมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ เรื่องนี้อย่าเชื่อทาร่า ลองทำด้วยตัวคุณเอง